อย่างผู้หญิงเนี้ยผู้หญิงที่ปัญหามากๆเวลาภาระทุกเดือน
ครับ
<laughs> ประจำเดือนของเรา
ครับ
ครับผม
พี่แบบว่าลองแบบเฮ้ยลองเปลี่ยนกับตัวเองเงี้ยลองเปลี่ยนอาหารแบบไม่กินเนื้อสัตว์ไม่ปวดท้องไม่รู้สึก
คือ อ๋อ
เออมันเปลี่ยนแปลงแบบเห็น
อ๋อ
อ๋อ
ชัด
ใช้เวลาเท่าไหร่ครับถึงจะเป็นรู้สึกอย่างนี้หรือว่ากินไปครั้งแรกๆก็รู้สึกอย่างนี้เลยฮะ
ถ้าโดยทฤษฎีอ่ะถ้าเรากินอาหารดีเราก็จะได้เลือดที่สะอาดเลือดมันจะเปลี่ยนทุกอาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ ครับผม ครับ
แล้วก็ถ้าให้ดีสุดเลยนะสามเดือน
ถ้าผมเริ่มวันนี้นี่สามเดือนผมเห็นผลแน่นอนอย่างเงี้ยเหรอฮะ
เออเห็นผลเลย มีแป้งข้าวเหนียวขายไหมคะ
หาอะไรครับ
หาแป้งข้าวเหนียวทำขนมให้ตอนบ่าย
อ๋อ
มีแป้งข้าวเหนียวไหมคะ
เราไปเปลี่ยนกันครับในช่วงขอเปลี่ยนฮะ
ได้
ถ้าขอเปลี่ยนได้หนึ่งอย่างนะคะ เพื่อให้สุขภาพของเราดีขึ้นก็อยากจะขอเปลี่ยนให้บาร์โค้ดที่มันมีตามห้างสรรพสินค้าเวลาเราไปซื้อของอะค่ะคือนอกจากบอกราคาเราแล้วเนี่ยสามารถบอกปริมาณสารพิษสารปนเปื้อนที่อยู่ในอาหารเพื่อให้เราสามารถตัดสินใจได้ว่าเราจะกินมันไหมเป็นทางเลือกเพื่อสุขภาพของเราที่มากขึ้นนะคะ
กลับมาจะทำอะไรก่อนครับ
สิ่งที่เราต้องเตรียมก่อนล้างผักก่อน
ครับ
อันนี้เป็นผงคาร์บอนนะคะผงถ่านนั่นเอง
คาร์บอน ใส่แค่นี้เหรอครับ
นิดหน่อยพอแช่ไว้แช่ทิ้งไว้ในระดับหนึ่งเสร็จแล้วเราต้องไปล้างออกนะไม่งั้นเราจะกินคาร์บอนเข้าไปแทน
อ๋อต้องล้างเอาอีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะมันก็จะช่วยดูดสารพิษให้
อ๋อ
ต้องจับเวลาหน่อย
ตอนนี้ทำอะไรต่อครับ
เราทำ ตัวน้ำพริกที่จะมาทำแกงเลียงก่อนแล้วกันเนาะ
ว้าวตำน้ำพริก
ครับ
ประกอบด้วยกระชายหอมแดงพริกไทยแล้วก็กุ้งแห้งค่ะก่อนปอกเป็นอย่างนี้ค่ะ
พริกไทย
ร้อย โอ้โหใช้ได้
อ่ะ
แหมเอาซะบางเลย <laughs> เลยอยู่แค่นี้
เหมือนเราดิเหมือนเราดินสอเลย
ตอนแรกใหญ่อย่างนี้นะฮะ
เพิ่มความเผ็ดร้อน
กระเทียมต้องใส่ด้วย
มาเลยค่ะ
กุ้งไม่เหลือความเป็นกุ้งแล้ว
อืม ถ้ากุ้งมันยิ่งแหลกน้ำน้ำแกงมันจะยิ่งข้นค่ะ
อืม
นี่ไงเห็นไหมเห็นยิ้ม
ไหนไหนไหนเฮ็ดยังไง
เห็นยิ้มโอ้ ฟักทอง
ฟักทองฟักทองซะหน่อย
แกงเลียงใส่ฟักทองด้วยเหรอครับ
ใส่สิ
ปกติใส่ไหม
ใส่ค่ะ
คนทั่วไปใส่ไหม
ใส่
อ๋อ
เอาทำไมเอาอ้อยมาทำไมฮะ
ทำน้ำซุปค่ะเราก็ไม่ต้องอาศัยน้ำตาล
ครับ อ๋อ
มันจะได้ความหวานจากอ้อยมาแทน
ก็หวานเหมือนกัน
ใช่เอาเลย
ครับผม แล้วการทำอาหารอย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรครับที่ไม่ไม่ใส่พวกมีน้ำตาลแบบสมบูรณ์มาแล้วอย่างเงี้ยฮะ
ก็ ถ้าสไตล์มันก็คือแมคโครไบโอติกคือการกินแบบธรรมชาติที่สุด
ครับ ธรรมชาติที่สุดเลย
ปรุงแต่งให้น้อยที่สุดอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม อืม อะไรต่อครับ
เอาเครื่องปรุงมันคือหญ้าหญ้าชนิดหนึ่งแต่ว่ามันเหมือนกับให้ความหวานแทนน้ำตาลอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ไปหาจากไหนฮะเก็บเอา
ไม่ <laughs> พี่มีพี่มีร้านที่แบบว่าขายพวกผัก
เจอ
หญ้าหวาน
ผักพื้นบ้านค่ะก็ผักอินทรีย์พวกนี้มีร้านประจำอยู่
อือหือ
จะไม่ต้องใส่
ก็
เหมือนกินน้ำตาเปล่าๆเลย หวาน
หวานจริงๆเนาะ
วานวานวาน
หวานแต่มีใบด้วย
ไม่น่าเชื่อสีเขียว
โอ้โห
หวานได้ขนาดนี้
เดี๋ยวนะ
มีมียากกว่านี้
ชิมไหม
ร้อนเก่งกว่าผมทานร้อนไม่ค่อยได้
คือมันไม่ต้องใส่อะไรจริงๆ
อะไร
นี่พี่ใส่เกลืออย่างเดียวเลย
ครับ
Taste Chef โอเค
มันมีเกลืออยู่ในช้อน <laughs> เลย
เอาแต่
เลยเค็ม
เอาช้อนมาไหม
พี่จ๋าเน้นทำอาหารเพื่อสุขภาพอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อย่างผมเนี่ยผมเป็นภูมิแพ้เนี่ยครับ
อืม
มีโรคส่วนตัวผมควรจะทานอาหารประเภทไหนหรืออะไรยังไง
ไอ้การการรักษาด้วยด้วยอาหารด้วยวิธีธรรมชาติเนี่ยเขาเรียกการรักษาแบบองค์รวมอะค่ะ
ครับผม ครับ
คือไม่ใช่ว่าเราเป็นหวัดก็กินยาแก้หวัด
อืม
อ่า
คือเขาจะเชื่อว่าร่างกายรักษาตัวเองได้แต่ว่าเราต้องช่วยช่วยฟื้นฟูอืม
ครับผม เปลี่ยนวิธีการกินทำให้เราสุขภาพดีก่อนแล้วอย่างอื่นมันก็จะหายไปอย่างเงี้ยแหละฮะ
ใช่อย่างแมคโครไบโอติกมันจะให้ความสำคัญกับธัญพืชมากคือข้าวกล้องเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อืม
อันนี้ไฟเบอร์จะเยอะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของมื้ออาหารน่ะเป็นข้าวกล้องเป็นธัญพืชไอ้ผักสดผักต้มเนี่ยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โปรตีน สิบเปอร์เซ็นต์
จัด
บางมื้ออาจจะเป็นเต้าหู้บ้างเป็นถั่วบ้างเป็นเนื้อสัตว์เนื้อปลาได้บ้างอย่างเงี้ย
ครับผม
สลับกัน เมื่อกี้บอกว่าจะทำข้าวห่อใบบัว
ห่อใบบัวเมื่อกี้แกงเลียงเราเสร็จไปแล้ว
เมื่อกี้เราหุงแล้วนี่หุงมาเป็นอย่างนี้
ครับ
เออมีข้าวมีแห้ว
แล้วกล้อง ใบบัวแห้ว
ต่อไปคือขั้นตอน
เผือก การผัดผัดแล้วก็ปรุงรสแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปห่อใบบัว
อ๋อจากหุงเสร็จแล้วก็มาผัดอีก
ต้องมาผัดอีก
ต้องมาผัดก่อน ถ้าตามหลักสุขภาพ เราจะผัดกระเทียมด้วยน้ำ
ใช่เลยฮะ ทำน้ำ อืม
ถ้าน้ำมันโดนความร้อนมัน จะอันตรายมาก
อืม
มันก็จะเป็นเหมือนกระเทียมมันก็จะสุกขึ้นแค่นั้นอย่างเงี้ยค่ะ ให้เม็ดข้าวมันเต้นอยู่ในกระทะ
อืม
ปรุงรสเข้าไป
อ๋อ
ซีอิ๊ว นิดหนึ่ง
ต้องใส่อะไรเพิ่มอีกไหมฮะ
เผือกค่ะ
เผื่อ
อ่ะเดี๋ยวเรา
อย่างนี้ต้องไปทำอะไรต่อครับเดี๋ยวมีแล้วใบบัว
เดี๋ยวเราต้องเอาไปห่อเอาใบบัวมาห่อข้าว
อ่าฮะ
เดี๋ยวเราจะห่อ
ครับ
ข้าวในใบบัวก็ใส่ปลาก่อน
ดีครับ ใส่ปลาด้วยเหรอฮะ
ใส่ปลาด้วยค่ะ โปรตีน สิบเปอร์เซ็นต์ ของเรา แครอทวางลงไปเม็ดบัว จึ๊บเรียบร้อยวิห่อสวยกว่าพี่อีก
ไม่ธรรมดาครับผม
แล้วก็วางไว้ใน ซึ้งเดี๋ยวเราจะเอาไปนึ่งแต่พี่ตั้งน้ำให้ก่อนนะ
ไม่เป็นไรครับที่เหลือรออยู่ข้างนอกนะครับผมจัดการเองจัดการได้ครับรอรอข้างนอกเลยครับรอข้าง
อ๋อเหรอจริงเหรอ
ไม่
นอก
แน่นะ
คุณนะรอข้างนอก
รอข้างนอกแน่แน่แน่
แน่นะ
แล้วออกมาทานแน่นอนไปรอที่โต๊ะเลย
โอเค
เป็นไงพี่ซันนี่หน้าตา
ที่อุตส่าห์ห่อมา
โอเคนะฮะ พาออกมาแล้วแบบเจ๋ง
โอเคเลยนะ
ครับผม
พอข้าวเขาเรียกว่าห่อใบบัวเนี่ยฮะ
ใช่ค่ะ
พอห่อแล้วมันมีกลิ่นของ
มันจะมี
ใบบัวจริงๆนะหอม
ใช่ใช่
อย่างอาหารมื้อนี้ที่เราทานไปได้คุณค่าทางโภชนาการอะไรบ้างครับ
อันนี้คือข้าวกล้อง
ครับผม
ได้ได้ธัญพืชแบบเชิงซ้อนใช่ไหมคะได้น้ำซุป
อือฮึ
ได้ผักต้มผักสด
อือฮึ
โปรตีนนิดหน่อย สิบเปอร์เซ็นต์
จากปลา
เสริมด้วยผลไม้นิดนึง
วิตามิน
มาครับ
วิตามินซี
ครับผม
อันนี้เป็นน้ำมะตูมค่ะน้ำมะตูมจริงๆมันช่วยย่อยอาหารนะ
อื
อืม
ม
ก็เหมาะกับการกิน
ในชีวิตประจำวันของพี่จ๋ามีทานของทอดบ้างไหมครับ
บ้างนะเพราะว่าจริงๆเราก็ต้องการน้ำมันบ้างเหมือนกันแต่นานๆนานๆจะทอดทอดอะไรทีอย่างข้าวเนี่ยที่เราผัดกันอะเราจะผัดด้วยน้ำเห็นปะกระเทียมเราผัดผัดด้วยน้ำ
ครับ อือฮึ อืม อืม
ไม่ได้ผัดด้วยน้ำมันอย่างเงี้ย
อย่างที่พี่ซันนี่ทานได้มันมันช่วยอะไรไหมครับ
กระเจี๊ยบเขียวนี่ใช่ไหม
ครับ
ถ้าคนที่เป็นปัญหาเรื่อง <laughs> โรคกระเพาะอ่ะ
ครับผม
จะช่วยได้มากเพราะเมือกมันจะแบบไปเคลือบเรื่องกระเพาะอย่างเงี้ยค่ะมี
อร่อยครับ อืม
อ๋อ
แคลเซียมสูงมากนะ
อย่างนี้